สวัสดีผู้เล่น Violence District ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายสกิล killer ทุกตัวใน map นี้นะครับ ใน map นี้จะมีอ่าตอนนี้มี killer ประมาณ หก ตัวครับ ตัวแรกจะเป็นตัวอะไรก็ ก็ Jason Voorhees ครับ หรือชื่อในเกมก็คือ The Slasher นะ สกิลกด Q ครับ จะทำให้อ่า Jason เข้าสู่สถานะล่องหนนะ ก็คือในสถานะนี้จะทำให้ Jason เพิ่มความเร็วแล้วก็ล่องหนตามชื่อเลยนะครับ สกิลนี้นะครับมี cooldown อยู่ที่ แปดสิบ วินาทีนะครับ บอกเลยไม่โคตรเยอะเลยสัสสกิลที่สองนะครับ กดคลิกขวาจะทำให้ Jason เนี่ยเดินเร็วขึ้นเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยเราสามารถเดินชนไม้แล้วก็ไม้จะพังเองได้ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนสกิลที่แล้วนะครับ สกิลนี้มี cooldown แปดสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันได้เลยครับ
Do you know what time it is?
Jacket จาก Hotline Miami ของเรามาแล้วครับ ก็มีสกิลเดียวนะครับ สกิลที่ขวาก็คือ Jacket จะทำการสุ่มหน้ากากนะครับ จะมีหลายหน้ากาก ก็เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันในคลิปหน้านะครับ หลังจากเราสุ่มหน้ากากมาครับ จะมีเวลาให้เราเล่นหน้ากากนั้นเป็นเวลา หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็มี cooldown อยู่ที่ สามสิบ วินะครับถึงคิวของ Michael Myers แล้วครับ
ผมฝากเงินก็ได้
ก็สกิลแรกนะครับจะเป็นสกิลอ่าดูดนะ
ไม่รู้
เออ จะดูดเพื่อที่จะไปเอาไปเติมเกจให้สกิล Q นะครับ อ่า
ผม
ต้องต้องดูดจากเซอร์นะครับดูดจากเซอร์เวลาดูดจะเป็นอ่าเซอร์จะขึ้นกรอบขาวๆนะครับ
อันดับบุคคลที่ เอ อมึงชัดโหดที่สุด
พอเราดูดไปถึงตอนที่สกิล Q กำหนดนะครับ สกิล Q จะเปิดใช้งานขึ้นมาครับสกิล
อันดับที่หนึ่ง ส่งตอน
Q ครับเราจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็จับทุ่มเซอร์เลยนะครับแล้วเซอร์จะเสียความเสียหายไปหนึ่งขั้นเลยนะครับ
เกตออกไปที่ไหน แม่ออกไปแล้วแต่ว่าแม่ยังไม่ให้ไง ออนไลน์ก็ยังไม่ให้
แล้วก็เซอร์จะติดสถานะ anti heal หรือว่า heal ไม่ได้เป็นเวลา สี่สิบ วินาทีด้วยนะครับ
กูไม่เห็นหรอก
อีกอย่างนะครับเราจะเข้าสู่สถานะโหมดไล่ล่านะครับ
ดูเดี๋ยวกูไม่ได้เล่นเกม
จะทำให้เราเนี่ยเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่มานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้ามหน้าต่างได้ไวขึ้น ทำลายไม้ได้ไวขึ้นนะครับ
จะเล่นดีไหมวะ
ซึ่งโหมดไล่ล่านะครับจะอยู่เป็นเวลา ห้าสิบ วินาทีนะครับแล้วก็ระหว่างเราอยู่ในโหมดไล่ล่าเนี่ยจะดูดไม่ได้นะครับ
ใจก็อยากเล่น แต่ว่าสมองไม่อยากทำงาน
ก็สงสัยอะไรก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมอาจจะอธิบายงงหน่อยนะครับ ว่าเพราะว่าไม่งงจริงๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับ Jeff The Killer นะครับ หรือว่าอ่า Legion ในแบบนี้แหละ ก็สำหรับตัวนี้ครับขออนุญาตส่งไม้ต่อให้
โอ้
แคนว่าก็คือสกิลของ Legion ครับ ก็คือจะเป็นอ่าเข้าโหมดบ้าคลั่งนะครับ โหมดบ้าคลั่งเนี่ยจะทำให้เราอ่าข้ามแผ่นไม้ได้นะครับ แล้วก็ข้ามหน้าต่างได้ไวขึ้น แล้วก็สามารถจิ้มเซอร์ได้ ซึ่งผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง อ่านี่สมมุติสีฟ้าอยู่ในโหมดบ้าคลั่งนะครับ ก็คือเราจะไปอ่าจิ้มเซอร์นะ สมมติผมไปจิ้มเซอร์จึ๊บตรงนี้จิ้มเซอร์ตัวแรกนะครับ ผมจะจิ้มเซอร์ตัวที่ผมจิ้มไปเมื่อกี้ไม่ได้ครับ ถ้าผมจิ้มจึ๊บอย่างนี้ ผมจะกลับเข้าสู่สถานะปกติทันทีนะครับ ก็คือโอเคก็คือจะกลับร่างร่างสีแบบสีธรรมดาเลยอ่ะวิธีการใช้สกิลที่ถูกต้องนะครับ ก็คืออ่าเราต้องจิ้มเซอร์นะครับ จิ้มเซอร์แล้วเซอร์ตัวนี้ก็จะอ่าเซอร์ตัวนี้ก็จะเจ็บ จิ้มเซอร์ปุ๊บตัวนี้ก็จะเจ็บ ผมไปจิ้มตัวที่สองจึ๊บ ตัวนี้ก็จะเจ็บอีก อ่าเจ็บ อ่าผมวิ่งไปจิ้มตัวที่สามจึ๊บจิ้มตัวที่สามอ่ะเจ็บอีกอ่ะ แล้วก็ตัวที่สี่ถ้าเราได้จิ้มตัวที่สี่เนี่ยจะไม่ใช่แค่เจ็บนะครับจะ ล้มเลยครับจะล้มเลยครับตัวที่สี่จะล้มเลย ไม่ใช่แค่เจ็บครับจะล้มเลยอธิบายสั้นๆนะครับเราจะจิ้มเซอร์ที่เราจิ้มไป แล้วไม่ได้นะครับก็คือ มันจะขึ้นเป็นออร่าตามในคลิปอะไรเออ ก็คือให้เราไปจิ้มตัวนั้นนะครับ เราจิ้มตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามนะครับแล้วก็ตัวที่สี่นะครับเราจะตีล้มเลยนะครับไม่ว่าเขาจะเจ็บหรือไม่เจ็บอยู่นะครับตีแล้วปุ๊บล้มเลยครับ
ไม่ได้มาคนเดียวปั๊ม
เรื่องของมึง
เออทั้งกู โอ้ยมันฝังมันวิ่งมันวิ่ง โอ้ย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 ทำไมเพลงมาเนี้ยไอ้นี่กูไม่รู้ไปฟัง มาดิมาตีให้ตีตีได้ทั้งวันอ่ะ มาเถอะ
เรื่องมึง
นี่ไง
แล้วล้มเลยแล้วก็อันนี้ถ้าใครฟังผมแล้วไม่เข้าใจก็สามารถมาอ่านตรงนี้ได้นะครับอาจจะเข้าใจมากกว่านะครับเพราะว่ามาจากเกมโดยตรงนะ โดนกูหมด skill แรกนะครับ skill Q สามารถอ่าเป็น skill กระโดดสามารถกระโดดข้ามไม้ได้นะครับแล้วตอนนี้กูไปกระโดดข้ามบนหัวเซอร์ได้ไงกูก็ไม่รู้นะแล้วก็ skill ที่ขวานะครับจะเป็นอ่าพุ่งแล้วก็ไปแทงเซอร์นะครับพุ่งไปแทงเซอร์นะครับแล้วก็เซอร์จะติดอ่าเครื่องหมายครับเป็นออร่าสีเหลืองด้วยนะครับเป็นเวลาสิบวินาทีนะครับแล้วก็เซอร์จะเสียอ่า เจ็บไปเลยนะครับจะเจ็บไปเลยหนึ่งขั้นนะครับ skill เหมือนจะเข้าใจง่ายนะครับเหมือนจะเล่นง่ายนะครับแต่ ทุกคนรู้ไหมว่าตัวนี้เป็นตัวที่โหดที่สุดในเกมตอนนี้นะครับสำหรับผมนะอันนี้สำหรับสำหรับผมนะและเราก็เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายในคลิปแล้วครับกับ The Abysswalker นั่นเองนะครับ skill Q นะครับจะเป็นการส่งคลื่นไปนะครับคลื่นนี้สามารถเดินทางไปได้ทั่ว map เลยนะครับแต่จะเดินทางเป็นเส้นตรงนะเออถ้าโดนเซอร์เนี่ยจะเป็นออร่าสีเหลืองเหมือนกันนะครับแล้วก็จะลด อ่าความเร็วเคลื่อนที่ของเซอร์ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวิเลยนะครับบอกเลยไม่โคตรเยอะชิบหาย skill คลิกขวานะครับจะเป็นอ่า จะพุ่งตัวไปแล้วก็แกว่งดาบเป็นแนวนอนครับแล้วก็ทำให้เซอร์เสียความเสียหายไปเลยหนึ่งขั้นนะครับ skill นี้สามารถสร้างความเสียหายให้เซอร์มากกว่าหนึ่งคนได้ด้วยนะครับถ้ามีเซอร์อยู่ใกล้ๆกันนะนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสามารถติชมได้เลยนะครับในคอมเมนต์นะครับเพราะว่าเป็นการอธิบายครั้งแรกของผมนะครับอาจจะตะกุกตะกักไปหน่อยแต่ก็ขอโทษด้วยละกันครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ และถ้าคิดว่าเจ้าของช่องหล่อก็ให้กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เจอกัน สวัสดีครับ